เรื่องที่แจ้งไปแล้วในบางเรื่องมันก็ถูกเพิกเฉยกลับไปอันนั้นแหละครับปัญหาน้ำท่วมปัญหาจราจรปัญหาถนนปัญหา
ก็อยากให้ในวุฒิสภามีความเป็นกลางความโปร่งใส
ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญในประโยชน์ของส่วนรวมค่ะในความตระหนักตรงนั้นค่ะ
ปัญหารถติดโน่นนี่นั่นปัญหาขยะนั่นคือทั้งหมดที่เราเจอมาแล้ว
วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ได้มีการจัดโครงการการขับเคลื่อนการบูรณาการการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครั้งที่ 10 โดยมีคณะกรรมการบูรณาการการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย ณ โรงแรมบียอนด์ กะตะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ได้รับเกียรติจากนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต กล่าวต้อนรับ นายพีรพจน์ รัตนมาลี รองเลขาธิการวุฒิสภา กล่าวรายงาน และประธานในพิธีนายบุญส่ง น้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 เป็นผู้กล่าวเปิดโครงการ จากนั้นเป็นการชี้แจงในหัวข้อภาพรวมเกี่ยวกับระบบงานนิติบัญญัติ หน้าที่ และอำนาจของวุฒิสภา และการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมด้วยกิจกรรมสำคัญของโครงการ คือการระดมความคิดเห็นในรูปแบบ World Cafe ซึ่งแบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็น 4 กลุ่มในประเด็นต่างๆ ดังนี้ กลุ่มที่ 1 เรื่องประเด็นการกลั่นกรองร่างพระราชบัญญัติในหัวข้อ ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร พ.ศ.กลุ่มที่ 2 แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน เกี่ยวกับความคาดหวังของประชาชนต่อการทำหน้าที่ของวุฒิสภา กลุ่มที่ 3 หาแนวทางการมีส่วนร่วมในประเด็นการเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่ง กลุ่มที่ 4 นำเสนอประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่และสาธารณะ จากนั้นจึงเป็นการสรุปผลการระดมความคิดเห็นและประเมินผลโครงการ ก่อนจะเข้าสู่พิธีปิดการจัดงาน โดยนายพีรพจน์ รัตนมาลี ประธานคณะกรรมการบูรณาการ โครงการดังกล่าวนับเป็นเวทีที่สำคัญในการรวบรวมความคิดเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในกระบวนการประชาธิปไตยให้ยั่งยืนและมั่นคงต่อไป